เอาไกลกันแป๊บเดียวนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะครับอากาศอย่าตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ใส่หน้ากากใส่แมสไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแต่บ้านเฮา อาหารหน้ามาตั้งมอมพีเดอร์ อ่าถ่ายรูปออกมา อ่ามัสยิดได้งาม อ่าผู้ใดบ่มีแมสมาเอาน้ำมอมนะครับอ่าผู้ใดบ่มีแอลกอฮอล์มาติดต่อเอาทางพี่
อ่ะ ไม่อ้วนขอไม่ร้อยนะเนี่ย
นะครับอ่า
ขอไม่ร้อยนะ
ไม่ร้อยอยู่หน้าอุโบสถนี่ครับ
เออ ขอไม่ร้อยนะ
ครับครับ
ขอไม่ร้อยให้พระผู้ยุ่ยอดโซฟาเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ เอาเก้าอี้ไปตั้งไว้ หน้ายอดช่อฟ้าเนี่ยจัก สิบตัว นิมนต์พระสงฆ์โปวิดเด้อโปวิดคณะสงฆ์ นิมนต์มารับ ที่ท่านร่วมกัน วัตถุรูปให้พระสงฆ์นิมนต์ทั้งหมดเลยเด้อ เก้าอี้ไปให้ จดยอดช่อฟ้า
แล้วก็ขอนิมนต์นะครับขอนิมนต์ทางคณะสงฆ์นะครับทุกรูปนะครับ ที่ ได้มาในงานนะครับ แล้วก็ที่ หน้านะครับหน้าอุโบสถนะครับทางคณะสงฆ์ก็ ขอนิมนต์นะครับ
ไม่ออกยับไปได้เด้อยับไปได้เด้อให้พระพนังหอมเนี่ย อ่าไม่ออกไม่ได้ยับไปนะมันจะแดดเขาสั่นว่า อ่าคณะกรรมการคนว่าเอาเด่นก็คู่เอาเด่นมาสั่นว่าเอาเด่นก็เด่น เอานิมนต์พระสงฆ์ทุกลูกอ่าโควิดเด้อโควิดอ่าพาลูกพาหลานคณะสงฆ์มามาตั้งที่ได้ อ่าทายกมามาน้ำไหวพระรับศีล อ่าทายกมาที่ได้ทายก
ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ หลวงปู่ อ่า แต่ที่เป็นคนบ้านนี้แหละเนาะกันว่าหลวงปู่เนาะ พระครูเพิ่นยังให้เว้าก็ขอแสดงความยินดี เอ่อ ก็แสดงความเมตตากับท่านพระครูเพิ่น ที่ได้ สร้าง พระอุโบสถขึ้นนะครับ ก็ยังมีนะครับอยู่เลยคุณโยมยังบ่ทันลืมตั้งแต่กี้อยู่ ก็ขอขอโทษขออภัยในการเว้าการจาเพราะว่ายัง ยังใช้ศัพท์ของพระนี่ยังบ่ทันเก่งอยู่ ขอโทษ ขออภัยคุณโยมทุกท่านเนาะ ก็แค่นี้แหละโยมพ่อโยมแม่
เตรียมตัวไหว้พระรับศีลพร้อมแล้วกราบหนึ่ง ภิกขุสยา อาภิปุจยามา
ทำมั่งบ่เอาบ่
มินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปุจยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงราคณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงราคณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงราคณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
จงตั้งใจสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสร คัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาประทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาประทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาประทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาประทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาประทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปจะพากล่าวคำถวายทาน ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง มรณกาเร อสัมมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อายุงเทติ วันนางเทติ สุขังเทติโดยบริสุทธิ์ ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาแด่พระพุทธขอบูชาแด่พระธรรมขอน้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทินนิพพานปัจจโยโหตุ อิมานิมยังพันเต จตุปัจจยทานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยทานิ สัปปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งปัจจัยไทยธรรม และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ อ่ะ ญาติโยมสักครู่นี้ก็ อ่ะพี่น้องให้นี่นะอ่ะ เอาไปอีกสองสามศอกคนนะ อ่าเจ้าว่าเอาไปจับ อ่ะไปยังเบอร์สิบได้ อ่าผู้ใดมา อ่าลงนี่ได้อ่า อ่าญาติโยมหนึ่ง
อ๋อพ่อใหญ่นุชพ่อใหญ่นุชมาแล้วบัดนี้เออ ว่าสิเอิ้นพ่อใหญ่นุชนี่ล่ะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนำกันสมัยตะกี้เนาะเออ
อ่าพญานุชหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะมีอะไรซื้อนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทของพ่อใหญ่นุชสาธุเด้อ
พันหนึ่งร้อยข้าวป่าละ อ่ะแม่
แม่กุล
ห้าพันบาท
แม่กุลเขียวนาเพ่นบ่
อ่า
เออห้าพันบาทเออ
เอาลองสอบคุยละ
ผู้แพงก็มาแล้ว อันแม่ แม่อุดมคำภาคก็มาแล้วเสียกาก็มาแล้วโอสาธุน้ำเด้อ ของแก้ว นายประสิทธิ์กันดิกอกันดิกา จันทภูมินะครับ เออเอาผมจะอ่านตามนี้ให้เด้อเอาเอาขึ้นไป นาง นางสาวพุทธดีบัวคำโคตรนะครับพร้อมครอบครัวนะครับเก้าร้อยหกสิบบาท คือเด้ออันนี้เด้อ
มันอ่านที่หลังก็ได้ดอกแต่พอเดี๋ยวมันจะอ่านนั่น
แม่ทองบ่อคำอินนะครับอันนี้แม่ทองบ่อคำอิน เอาเท่าไหร่ละจักบาทละเนี่ย ลืมบอกหกร้อย
อ่านที่หลังดอก
เดี๋ยวอ่านไหนคือเขาด้วยแม่เด้อ อ่านแล้วก็ต้องจำไปนะครับ อันนี้แม่บัวลอยศรีบุตรนะครับเก้าร้อยยี่สิบบาท เริ่มเริ่มจั่วโยมหมด
มันอ่านดอกขอกระจายข้าวดอก
พัดสอนสำราญพงษ์ครอบครัวสองพันสองร้อยบาท ครับข้าวเป็นอ่านอีกเด้อครับเด้อ
อ่าที่อ่านช่วงข้าวที่สะดวก
แม่ลำไยมารานวลแม่ทองใจปากกาหัวนะหนึ่งพันบาท อันนี้ประนอมทวินลักษณ์นะครับความครอบครัวห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
เข้าให้
คณะกรรมการการเงินของพ่อเพชรนะพยาพง
นนยะนะครับแม่ต้องอยู่เรื่องโอดความครอบครัวนะครับสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
พยาพ่องพยาขน คณะกรรมการพยา อ่าพ่องพยาขนแล้วก็
สารบัญ
พยาพัก พี่เสี่ยงมันนี่แหละ
บุตรประสานความครอบครัวนะครับห้าร้อยยี่สิบบาท
ตาม
อันนี้แม่สังวานอินทนามพร้อมครอบครัวสามร้อยยี่สิบบาท อันนี้คุณแม่ คุณแม่ แม่ คุณแม่นางชัยมงคลพร้อมครอบครัวคุณพ่อโส โสรสบ่
ขอขอบคุณขอบคุณ
สามพันเจ็ดร้อยบาท
ลงท่านของแม่ฟ้องของเขา
อันนี้ ป้าพอชัยวัฒน์บัวคำโพดนะครับ
คำฟ้องหลวง
แม่ ถวายพร้อมครอบครัว ห้าร้อยสิบบาท
พร้อมด้วยขนมจีนและตับกระพุ้งนะครับเป็นโต๊ะเต็มตัว
อันนี้พอร้อยเป็นจปัก แม่พ่อเป็นจปักนอสอพวงนภาเป็นจปักนอสอสุกินดาเป็นจปัก นายเอกพล
นะครับ
สี
เป็นจังหวัดที่ภาษามาได้
สีม่วงหรือสีทอง
ของเรานะครับ
นายวิชาญเดชอุดมนะครับเจ็ดร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ฟ้องของพ่อนะครับ อ่าก็อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นหลายๆนะครับโอ้ ขนมจีนนะครับสามสี่เก่งนะครับพร้อมด้วยผักสามสี่กะละมังนะครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่พ่อเฮากับครอบครัวของแม่พ่อเพิ่นนะครับ
อันนี้พ่อบุญทรงเยี่ยม ยังนี่เยี่ยมเหิน นามสกุลพระคู่ตัวนี้ แม่จันเพ็ญพร้อมครอบครัว
อ่า
ยอดปัจจัยนะครับ
บุญกุศลอ่าโบราณเพิ่นบ่ไล่ลานะครับ
หนึ่งหมื่นกับหกร้อยสี่สิบบาทขออนุโมทนาทุกท่านทุกท่านเด้อครับ
เวลาของดีกินนะครับ อ่าขอขอบคุณหลายๆเด้อโยมพ่อโยมแม่เฮาอ่า อ่าทั้งอยู่หน้าทางโลกนะครับเพิ่นมาร่วมบุญที่ต้มท่านขนมจีนในตอนนี้นะครับ
ปรเมศบัวคำโคตร วิไลวันโพชัยโคตร หนึ่งพันบาท
อ่าแม่พ่อเอ้ยบาดหิวตอนหลังมากินข้าวแล้วเด้ออ่า
เงินมีหมดจะได้นี่ล่ะ แม่แดงศรีละคร
ดูแลกันเด้อ
แม่
พ่อแม่พี่น้องก็
แม่บัวกาย
อ่าดูแลแก่ช่วยกันนะครับ
มา
อ่าแม่พ่อเฮา
ที่มาใช่
ท่านบ่ท่านก็จะว่ากันเด้อบัดนี้
แม่สาท่องอิน จำนวนเงินนะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท อ่านอีกก้อนมันเป็นซ่องอ่าน โอ้มาทางนี้กับพ่อบุญจันทร์ท่องอ้วน
อ่าพ่อแม่พี่น้องเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพทางวัดเอิ้นเอาไทยแขกไทยขอนแก่น
ก็คือผู้ซอยบุญจันทร์นั่นล่ะ ครอบครอบครัวมันหกพันกับยี่สิบบาท
เข้ามาได้ญาติโยมเด้อเข้ามาเรื่อยๆเด้อ
พ่อบุญจันทร์ท่องอ้วน
เขาในเด้
อ่าไผ
มามอง
อคน
บ่ฮั่น
นี่กา
กินอยู่คนประกล้าขอกินนะครับเอิ้นเพิ่นไปนั่งกินนะครับ
นิยม เพชรตะเกต แก้วตัวนี้
เอิ้นเพิ่นเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้
อ่าในช่วงนี้
ยา
นะครับอ่างานวัดก็เป็นงานของ
เนาะ อ่าผู้ใดอยากคล้องผ้าเจ็ดสีก็ไปเอาผ้าเจ็ดสีมาคล้องยอดโซฟาเด้อ
อ่างานของชาวบ้านคือกันนะครับอ่าวัดก็คือส่วนดูแลของชาวบ้านของเฮานะครับอ่าเพราะฉะนั้นงานวัดก็บ่
อ่าผู้ใดบ่มีผ้าไตรก็ไปบูชาไปยอดผ้าไตรเลย
พ่อ
แม่น
พ่อคำใบ
อ่าบ่แม่นพระต้องมารับผิดชอบนะฝ่ายเดียวนะครับ
คำสุวรรณพร้อมครอบครัวห้าพันสองร้อยยี่สิบบาท
อ่าเพราะว่าวัดก็เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องของพ่อแม่เฮาอ่าเฮาก็ต้องช่วยกันทำนุบำรุงอ่าศาสนาไว้นะครับ
แม่ ดาวใต้ มีสวัสดิ์พร้อมครอบครัวแปดร้อยบาท
อ่า เพราะฉะนั้นงานวัดก็ อ่ามันเป็นส่วนรวมของทุกฝ่ายนะครับอันนั้น
แม่สมพงษ์
วัดเฮาเป็นเจ้าภาพนะครับอ่าก็ช่วยกันรับแขกนะครับอ่าก็ฝากไปเด้อ
แม่สมพงษ์
อ่าผู้ใด
บุญเรืองเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าบ่ทันได้ใส่แมสถือว่าบ่มีแมส อ่ามีชุดสาธารณสุขนะครับอยู่หน้าประตูอ่าซุ้มประตูน้ำนะครับอ่าน้ำเย็นๆของเฮานะครับอ่าไปขอน้ำเพิ่นนะครับหรือว่าผู้ใดว่ามีเจลแอลกอฮอล์นะครับ
นางสาวนงนุชใจทน ปต บรรทมใจทน ร้านน้อง ดื่ม ส้มตำ ใบบัวหนึ่งพันบาท
หรือว่าปวดหัวตัวร้อนก็ไปหาเพิ่นเด้อ อ่าอยู่ อ่าซุ้มพญานาคของเฮานะครับ
แม่หนูมีชัยพิบาลพร้อมครอบครัวหนึ่งหมื่นบาท
อ่าเพิ่นก็มาคอยบริการพ่อแม่พี่น้อง นะครับเพิ่นก็ซอยเฮาเต็มที่นะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
พ่อจรูนประดิษฐ์บุญพร้อมครอบครัวเก้าร้อยสี่สิบบาท
อ่าสาธารณสุขของเฮานะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
คุณแม่สุดใจกดไทยสงฆ์พร้อมครอบครัว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท แม่ พ่อมิตร พินิจมนตรีนางสมภารพินิจมนตรี ห้าพัน บาท แม่มะลิ แม่มะลิโนนคู่เขตโขง นายจ่อย มนตรีเหี้ยมเหินพร้อมครอบครัว ห้าพัน บาท นิพาพรรักธรรมไพรินแสงเพชร สามพันเก้าสิบ บาท จุลารัตน์วงก่อ สุมิตราคำเสมอปนัดดาคำเสมอพร้อมครอบครัว แม่เวทสมแม่เวทสงแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แม่พาหอมพันนาพร้อมครอบครัว หนึ่งพัน บาท แม่คำพีปกป้องพร้อมครอบครัว หกร้อย บาท แม่สาครทนคามพร้อมครอบครัว หกร้อย บาท แม่ตางจูงพิลาพร้อมลูกหลาน แปดพันหนึ่งร้อย บาท คุณพ่อรอด คุณพ่อรอด คุณพ่อรอดคุณแม่แสงจันทร์พร้อมครอบครัว สองพัน บาท ลูกหลานคุณแม่คำฟอง เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท คุณพ่อทองพูนดวงสมศรีคุณแม่คำฟองดวงสมศรี คุณราตรีจันทคูณคุณ ยานินจันทคูณ ส่วนรวมสมทบ ต้นเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณอภิเชษฐ์แก้วกัน แก้วกัญญา หนึ่งพัน บาทคุณประเวศคุณทัศนีแย้มโคกสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คุณพ่อทองพูนดวงสมศรีคุณแม่คำฟองดวงสมศรีห้าพันบาท
อ่า อ่าผู้ใดยังบ่ลงทะเบียนไปลงในเด้อต้นผ้าป่าต้นเงินเด้อ
คุณราตรีจันทคูณ หนึ่งพัน บาทคุณยานินจันทคูณ
อ่าคณะกรรมการลงทะเบียนอย่าฟ้องหนี้เด้อลงทะเบียนให้แน่เพราะว่าจะได้เอาทะเบียนไปอ่านยามมื้อเช้า
หนึ่งพันบาท รวมเก้าร้อยเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท แม่วังศรีนาวา หนึ่งพันสองร้อย บาทผ้าป่า คุณแม่สวรรค์ คุณแม่สวรรค์บรรจงพร้อมครอบครัวและลูกหลาน สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท
ไป สิไปหนาวจังไหนถือแดดกำลัง
นาคใบละกาคุณแม่อำนวยประดิษฐ์บุญ สองพันเจ็ดร้อย บาทคุณพ่อไพฑูรย์คุณพ่อไพบูลย์ โปเปียศรีพร้อมครอบครัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเด็กชายนันทชัย ชัยโม ชัยโมพร้อมครอบครัว หนึ่งพัน บาทเด็กหญิงวรัญญา เด็กหญิงวรัตยา เนตรวงศ์พร้อมครอบครัว สามร้อย บาทรวมเงินทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อย บาท
อ่า บทท่านแล้วเข้าไปลงทะเบียนที่หลังก็ได้ตรงนี้เด้ออยู่กับผ้าป่าลอยฟ้ากองทะเบียนเด้อ อ่าพร้อมกันแล้วไปลงที่หลังก็ได้เพราะว่าจะได้รู้จักจำนวนว่าอ่าผ้าป่าผู้ใดแน่ อ่าไปลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งให้ชัดเจนอ่าที่เราลงไปก่อนก็ลงไปอยู่แต่ว่าเที่ยวนี้เอาลงเนี่ยนะแม่เนาะ ตอนนี้ได้อ่าแล้วก็เสร็จได้ลงทะเบียนใหม่ เพราะว่าจะได้เช็คยอดให้ชัดเจนเงินเฮาสิบ่รั่วไหล ถ้าบ่ลงทะเบียนมันเฮาสิบ่แน่นอนอ่าพยพันธ์อยู่ในพยพันธ์น่ะ อ่าพยพันธ์พยเสี่ยงพยพงพย อ่าขุน อ่าคณะกรรมการการเงินเฮาในกาเข้ามาเด้ออ่าเบิดไปญาติโยมเบิดไปรับพรเด้อบัดนี้เด้อ
พ่อบอนพ่อบอนมีสวัสดิ์สามร้อยบาท แม่ทองหัดมาระม่วงแม่จินตนามาระม่วงนางอัญชลีมาระม่วง
อ่าพระค่ำอยู่ใส่นะค่ำนะ เขามาได้นะค่ำเนี่ย
นายธวัชชัยมาระม่วงนายศักดาประชาชิตพร้อมครอบครัว สองพันสองร้อยแปดสิบบาท
โอ้
คุณพ่อสุวัฒน์ทิสาลาพร้อมครอบครัว สองพันสี่ร้อย บาท
อันนี้ก็พี่น้องบรรณค่ำมาหอดเรียบร้อยแล้วนะผู้เชิญนุชนะพร้อมทั้งคณะมีผู้ใดมาแน่ ทั้งสามนะ
คุณแม่คุณแม่เพ็ญพัก
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อ
เกตจันทร์พร้อมครอบครัวเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ก็พี่น้องบ้านนะครับ
นวลจันทร์ศรีมูลตีพร้อมครอบครัว
อ่าอาจารย์
หนึ่งหมื่นบาท
ต้องคำมาเมียนสอบคุยนะ
แม่สวนเรืองโอด หนึ่งพันหกสิบบาท พ่อประสิทธิ์แม่พวงเพชรน้อยอามาตย์พร้อมครอบพร้อมลูกหลาน
พี่น้องบรรณคำผู้ช่วยนุชนาถเนาะของครอบครัวกับ ใจห้าพันบาทเนาะ
เจ้าภาพหงพันถวย
ห้าพันสองร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญหลายๆเด้อ
รวมยอดหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อันนี้ได้
อ่าตอนนี้ทางผาป่าลอยฟ้าของเฮานะครับก็ได้เปิดรับบริจาคอยู่ตลอดเวลาเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอเชิญชวนเจริญพรอ่ามาสร้างอ่าโบสถ์สร้างกุศลกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ้านเฮา
พ่อสีหนูนวลยะ แม่ คุณแม่สา สากลฤทธิ์ ฤทธิมานพร้อมครอบครัวหก
ตอนตอนถวาย
สุขุทุก
ร้อยสิบเก้า
แล้วได้ผู้
คนนะครับ
บาท
เซ็นนได้
อ่าบุญกุศลสร้างบ่ได้เพิ่นบ่ได้ลาสลับ
ขอบคุณหลายๆได้ที่ได้ประกาศให้ตอนนี้ฮอดแล้วเอ้า
พ่อใหม่แม่บุญเรือนจงศรีหา
สืบสานงานบุญ
คณะกรรมการการเงินมารับเงินเด้อ
พร้อมครอบครัว รวมเงินห้าร้อยยี่สิบบาท
มาเอาเงินไปเช็ค
นายอุทิศศรีบุตรหนึ่งหมื่นบาท
ผู้เชิญเดินกล่าวพร้อมทั้งพี่น้องมาได้ค่ำ อาจจะบอกเมื่อไงเด้อ
พ่อทองเลื่อนเปาะนอกแม่สมัยกับมนพล หนึ่งพันบาท นางลำดวนกมลพลสองพันบาท ผ้าป่าสายบางใหญ่นนทบุรีนางสมนายสมพรศรีนครจำนวนเงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แม่หนูเพชร เวียงสีมาพร้อมลูกหลาน ห้าพันสองร้อย บาท
อ่ะมามา
ต้นผ้าป่าบ้านคำรุ่งเรือง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
เอาคนนี้ยังไม่ถวายขอมาเด้อ
แม่ประนอมพลศักดิ์
อ่าปุ้ยปัญหาอยู่
พร้อมครอบครัวคำแสนสุขห้าร้อยบาท
ถวายที่ผู้พิษกันแล้วกัน อ่าผู้ที่โทษถวายผ้าป่าแล้วไปลงทะเบียนเด้ออยู่ข้างผ้าป่าอ่าทอดมอบเงินแล้วจะให้ไปลงทะเบียนเด้อ อ่าผู้ใดยังบ่ได้ย้อนผ้าไตก็ไปบูชาผ้าไตย้อนผ้าไตเด้อ
เจ้าภาพนาคนาคไวรกาพญาวานอนจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทครูวาสนา ครูนิรุตสุวรไตยพร้อมครอบครัว ต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท พ่ออุเทนทองอ้วนพร้อมครอบครัว สองพัน บาท
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักหน่อยนะครับอานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่กำลังว่างในตอนนี้
ต่อยอดต่อยอด
ไป
หนึ่งพัน
ร้านลงท่านของแม่ล้วนเด้อหลัง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อยู่หน้าศาลานะครับอยู่หน้าศาลาของเราอยู่ตรงพายืนนะครับไปรับเพชรไปรับประเทศเพิ่นเด้อ
ดาวรุ่ง นางดอกแก้วสาวนามห้าร้อยบาทนายทองสุข
เพิ่นมีความประสงค์จะประเคนต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ
อักษาสอนสองร้อยหกสิบบาท นายกิติศักดิ์อักษาสอนห้าร้อยบาทแม่ทองใบอักษาสอนร้อยยี่สิบบาท
พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดที่มีกำลังแล้วถ้าว่าง จะไปรับประเคนเพิ่นเด้อร้านแม่ล้วนนะครับ
นางมุกดา
ผมขอขอบคุณขอบคุณกับแม่ล้วนของเรานะครับ
พระละดอนพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาท
ที่มาซอยสร้างซอยท่านด้วยกันนะครับ
นางสาวสุธิดา
บุญกุศลสร้างโบราณเป็นบาลังสายสลาของกินท่านสืบสาน้ำมือ
แหลงฤทธิ์หนึ่งร้อยบาทนายธวัชชัยสีม่วงหนึ่งร้อยบาทนางสุจิตราอักษาสอนหนึ่งร้อยบาท
ผู้เพื่อผู้ผู้สร้างทางได้ทั่วทองเพียงแต่มองลองต้องร้อยได้น้อมือตายนะครับ
รวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อในส่วนของเราที่นะวัดติปตาวาไลลาของวัดงานวัดของเรานะครับขอขอบคุณขอบคุณเรื่องอยู่ทาง
แม่พันทองอ้วนพ่อสมคิดอุปชาพร้อมครอบครัว
นี้นะครับเจริญพร
แม่บานเย็นอุปชา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท สาธุ พ่อสวัยแม่นวลจันทร์ นายสุทัศน์ นายฝน พร้อมครอบ
สำหรับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการของเรานะครับ ประจำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินก็ดีนะครับ
แม่บุญดีสินทุลักษ์พร้อมครอบครัวสามพันสี่ร้อยหกสิบบาท
หรือจะเป็นแผ่นเงินแผ่นทอง นะครับ ผ้าเจ็ดสีก็ดีนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ของเราประจำหน้าที่ได้แล้วนะครับช่วงนี้ผู้แสวงบุญกำลัง
แม่บุญดีสินทุลักษ์พร้อม
จะทำบุญ
ครอบครัวร่วมญาติสามพันสี่ร้อยหกสิบบาท
ผ้าไตรก็บูชาได้นะครับผ้าเจ็ดสีแผ่นเงินแผ่นทองนะครับแล้วก็โฉนดที่ดินเนาะขอให้เจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการของเรา
คุณดาวรุ่ง คุณดาวรุ่งเง่าภูมินหนึ่งพันสองร้อยบาท
เตรียมพร้อมนะครับ
นิยมเพชรเพชรเกตอาทิตยาเพชรเกตสุ
เจ้าหน้าที่ของเราประจำหน้าที่เลยนะครับ
สุนันท์ กันพล บัวศรีเง่าสุวรรณจำลองกันพล ละอองดาวหาร
ผู้ใดนำ
หารอาสา
ซองนะครับนำซองมาก็
จำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าสิบบาท
มาที่กองอำนวยการกลางของเรานะครับนำซองที่ทางวัดทรงสิริพัฒนารามของเรา
คุณพ่อสมคิดหลักคำพร้อมครอบครัวหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ส่งไปให้แต่ละท่านนะครับ ขอให้มาส่งที่กองอำนวยการกลางของเรา
นายทองทิพย์
นะครับ
เย็นอา อารมณ์ พ่อสมหวังเย็นอารมณ์พร้อมครอบครัว สองร้อยยี่สิบเก้า บาท คุณแม่สมยง โป โปเปียศรีพร้อมครอบครัว สามพัน บาท
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เราส่งท่านของแม่ล้วนของเรา